โคตรสวยเลย <laughs> ถามไหมวะถามนะ <laughs> อ่า มึงหลอกตัวเองตลอดแหละมึงไม่ช่วยหลอกตัวเองได้หรอก มึงหลอกตัวเองทุกวันแหละ <laughs> แหละ แหละ <laughs> โคตรเวอร์อะ แล้วนี่เออข้าออกจากงานแต่ว่าพรุ่งนี้ค่าเงินเดือนออกเลย เออเงินออกเงินเดือนออกวันวันที่เจ็ด มีหกพันห้ามั้งประมาณนี้แหละ แต่จริงๆไม่อยากออกหรอกความจริงอะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยหาไอ้อะไรทำใหม่ๆมาทำคลิปเอางานอดิเรกทำเรา นะ รับรับจ็อบไงจ็อบหนึ่งละจ็อบหนึ่งละพันหนึ่งละพันประมาณเนี้ย ฟรีแลนซ์อะ ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์รถแจกเอกสารสำรวจเอกสารอะไรพวกเนี้ย ทำแบบแบบเดี๋ยวลองถามเพื่อนดูคุณโอนเพื่อนมันก็มี เพราะเดี๋ยวข้าไปเป็นทหารแล้วไง พอข้าไปเป็นทหารแล้วอะ
เกมเริ่มแล้วครับเป็นทางด้านรวมเพื่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ
ยังไงเนี่ยข้าสักวันหนึ่งข้าก็ต้องออกอยู่ดีถูกต้องปะ ไม่ไม่ไม่ก็ได้หาแบบว่าเอ่อทำทำตอนเรียนทำไอ้วิจัยที่เรียนด้วย
เปิดมาจังหวะนี้ระวังด้วย
เข้าใจว่าไอ้พวกวิจัยที่เราไปเรียนนะเราก็ไปทำด้วย ว่างๆก็มาถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยได้ทั้งวิจัยได้ทั้งเอ่อได้ทั้งเงิน
มาตรงกลางระวังด้วยครับแล้วตัดได้ครับกิตอนันต์กิตอนันต์มาแล้วมาแล้วหกจิ้มลูกนี้
ดีปะ ฮัลโหล
บอลนี่ถากเสาอย่างน่าเสียดายครับ
เออดีป่ะทำวิจัยไปด้วยแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย เออแล้วก็มาเลี้ยงเบียร์ข้าด้วย
ก็ยัง
โคตรดีเลย
ศูนย์ศูนย์อยู่ผ่านไป
เงินไม่รู้จะไปไหน นะวันนี้ไม่กินยำอีกเหรอ
จังหวะนี้นี่ มีการฟาวล์เกิดขึ้นครับตรงกลางสนาม
ฮะ
แป๊บร้านกี่เดียว
อยู่บางแวก
ร้านอยู่
อยู่บางแวกกำลังถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
แล้ว ไปทางซ้ายได้สวยครับ
วางก่อนแล้วกันแค่นี้แหละ
รวมเพื่อน
พรุ่งนี้ยังไงเนี่ย
เปิดไซก้อยจังหวะนี้สกัดไว้ได้อันจิตนันท์
ฮะพรุ่งนี้ยังไง
จิตนันท์ยังได้บอลในแดนตัวเองตอนนี้
หายอะไรคือหาย
หมุนกลับไป แล้ว ให้ไปที่ผู้รักษาประตูครับเจ้าเต็ม
เออ มึงก็โทรมาหากูบ้างเหอะกูไม่เคยเห็นมึงโทรหาบ้างเลยกูไปรู้มึงว่างกี่โมง
โยกมาจังหวะนี้พักอกได้ แล้วออกไปทาง ซ้ายครับรวมเพื่อนจังหวะนี้ก็ดึงช้าครับ
นี่ก็เลิกประมาณห้าทุ่มอะ
ไม่มีใคร เอาแล้วรวมเพื่อนไปช้าครับจังหวะนี้แต่ยัง
นอนกี่โมงอะเองจะนอนกี่โมงอะ
นะ
เตะไปโดนผู้เล่นกินนานออกครับ
เออเดี๋ยวโทรไปห้าทุ่มครึ่งเดี๋ยวโทรไป
ยังได้เป็นลูกทุ่ม
โอ้โห
เออแค่นี้แหละห้าทุ่มครึ่งโทรไป
มันอะไรอ่ะแต่ผมมันมากนะโดนใบเหลืองเนี่ยมันเนี่ยโกแก่เลยแหละ ไอ้แป๊บแป๊บคุยหน่อยนะคุยพี่
ฮะ
แล้วระวังกันด้วยครับระวังกันด้วยด้านหลังระวังกันนิดนึงครับ
เฮ้ยเขาตัดสินดีตัดสินดี โห
วันอาทิตย์เป็นไงเพื่อนตัดสิน
<laughs>
แล้วพี่พงศ์กลับแล้วพี่ ผมมากวนตีนพี่แหละ ไม่ต้องขอโทษหรอกไม่ต้องขอโทษหรอกไปขอโทษที่อื่นเลย
คำตัดสินของผู้ตัดสินด้วยครับนิดนึงครับผู้ตัดสิน ผู้ชี้ขาดในคำตัดสินครับ อาจจะมีกระทบกระทั่งกันครับ ระมัดระวังกันด้วยครับในการเข้าบอลครับ
พ่อสวัสดีครับพ่อผมกลับครับ สวัสดีครับ
ไหลต่อไหลครับจังหวะเมื่อสักครู่ ทุ่มมาครับรวมเพื่อน รวมเพื่อนยังคึงอยู่ให้ไปแล้วโดนบีบจังหวะนี้แก้ไขออกมาเซนเตอร์ฮาร์ฟมองเป้าหมายอยู่ที่สายชนแล้วจังหวะนี้โอ้โหยังจิ้มทิ้งออกไปได้ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเลยตาแดงๆ
ได้เป็นลูกเตะมุมครับรวมเพื่อน DRU
ตาแดงๆว่ะ
สายชนครับมองเพื่อนอยู่แล้วไอ้สั้นๆหมายเลขเก้าขึ้นมาสายชนสายชนยกมาหมายเลขห้าขึ้นไปแล้วระวังด้วยครับแล้วมาแล้วครับเกียร์นันจะตัดแล้วเกียร์นันสวนกลับมาทางขวาหมายเลขสองเปิดกลับมาจังหวะนี้ติดบล็อกครับออกข้างไปครับยังเป็นบอลทุ่มของเกียร์นัน cavazi by H สามครับผมชื่อยาวจริง แล้วบังกันอยู่แล้วมีการฟาวเกิดขึ้นครับ ไปเข้าด้านหลังครับ มาดูฟรีคิกของกิตอนันต์ยิงลูกนี้ติดกำแพงครับยังได้ทุ่มครับกิตอนันต์ ยังได้บุกกดดันต่อเนื่องครับตอนนี้ และทุ่มมาเข้ามือผู้รักษาประตูแล้วมองแล้วเป้าหมายที่เจ้าสายชน แล้วพักอกลงเลยครับสายชนเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ยิงแป๊กแป๊กครับสายชนยังได้ยิงเปิดเข้ามาลูกนี้เจ้าเต็มขวาไว้ได้ครับแล้วกิตอนันต์ให้มาทางขวาครับไม่สนแล้วกิตอนันต์ มองเพื่อนอยู่ให้มากลางหมายเลขสอง กิตอนันต์ครับยังไม่เร่งครับตอนนี้ เปิดเข้ามา ตรงกลางยังเป็นของเกียร์นันท์ครับหมายเลขสองแล้ว มีการฟาวเกิดขึ้นครับ ตรงกลางสนามครับเป็นลูกฟรีคิกของเกียร์นันท์ครับ แล้วยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเกียร์นันครับได้ประตูจากลูกฟรีคิกครับ โอ้ปั่นด้วยซ้ายครับอ้อมกำแพงผู้รักษาประตูนี้ไม่ได้ขยับเลยครับโอ้โหออกนำแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับกิตอนันต์cavazi by H สามครับโอ้โหปั่นฟรีคิกลูกนี้สวยงามจริงครับ หมายเลขยี่สิบสามครับทำประตูให้ทีมขึ้นนำครับหนึ่งศูนย์แล้ว รวมเพื่อนยิงบทบทจังหวะนี้อย่างได้ครับเกียร์นัน แล้วมาครับรวมเพื่อนเปิดมาจังหวะนี้หม่งไม่โดนครับ แล้วจังหวะนี้ปิดบล็อกครับรวมเพื่อนยังได้รวมเพื่อนให้มาทางซ้าย รวมเพื่อนจ่ายตรงกลางสายชนสายชนออกไปทางซ้าย แล้วให้มาตรงกลางครับแล้วยังได้ครับรวมเพื่อน เกียร์นันนี่ก็บีบเข้าใส่เร็วครับแล้วเปิดมาจังหวะนี้สายชน สายชน สายชนล็อกอยู่เข้ากลางแล้วยาวนิดนึงแล้ว ล้มลงไปครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษครับ ระวังกันด้วยครับการเข้าบอลครับเข้าช้าครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินนี่ต้องเตือนเลยครับ ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โห แล้วจ่ายไม่ดีครับเกียร์นันมาแล้วหมายเลขหกออกไปทางขวา ตัดมาได้ครับรวมเพื่อนยกมาเจ้านี้สายชนไม่ถึงครับ ยาวเกินไปครับเจ้านี้ แล้วส่วนผู้รักษาประตูออกมาทางซ้าย แล้วเปิดจังหวะนี้เอ้า แล้วควางมาเร็วเลยครับรวมเพื่อนเจ้าสายชนพักอกโดนเตะทิ้งออกไป
บอลนะบอล
รวมเพื่อนมาแล้วสายชนยิงลูกนี้เจ้าเต็มชกยิงไปได้ แล้ว
บอลนะบอลนะ ระวัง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 พี่บอล
แล้วสายชนแล้วสายชนลูกนี้โดนกระแทกด้านหลังครับ ผู้ตัดสินย้อนมาให้เป็นลูกฟรีคิกครับ กับรวมเพื่อน DRU มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับของรวมเพื่อนครับสายชนอยู่ที่บอลแล้วลองปั่นเจ้านี้เจ้าเต็มต้อง ต้องออกแรงเซฟครับ แล้วเปิดมามงตกพื้นจังหวะนี้ โอ้โหบุกอย่างหนักเลยครับตอนนี้รวมเพื่อนหลังจากเสียประตูนี้ต้องเร่งเอาประตู คืนมาให้ไวครับ ขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับทางด้านกิตอนันต์ครับ เป็นลูกตั้งเตะครับเจ้าเต็มออกไปทางขวา แล้วรวมเพื่อนจะ ในส่วนไม่ยังไม่ได้ครับเกียรนันยังเล่นสั้นๆเกียรนันแล้วแม่นด้วยครับเกียรนัน แล้วรวมเพื่อนตัดได้จังหวะนี้บังอยู่ครับเกียรนันยังได้ ออกเป็นลูกทุ่มครับ แล้วโยกมาจังหวะนี้ยังสกัดไว้ได้ครับรวมเพื่อน แล้วออกไปทางซ้ายครับหมายเลขเก้า แล้วเปิดมาจังหวะนี้ก็ไม่มีใครครับ โอ้คนละช่องกับเพื่อนครับ แล้วจังหวะนี้ ระวังด้วยครับการเข้าบอลครับเราดูเจตนาด้วยครับ แล้วจังหวะนี้ โอ้โหระวังด้วยครับระวังด้วยการเข้าบอลครับ การเข้าบอลต้องระวังกันด้วยครับ เราจัดบอลครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อมิตรภาพครับเพื่อได้เพื่อนเพื่อความสนุกครับ ต้องระวังกันด้วยครับจังหวะเข้าบอลครับจังหวะเข้าบอลเนี่ยเน้นย้ำเลยครับ ขอนิดนึงครับขอนิดนึงจากทางสนามเลยครับการเล่นเร็วครับรวมเพื่อน รวมเพื่อนทางซ้ายจิ้มจังหวะนี้จังเตะทิ้งออกหลังไปได้ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับรวมเพื่อนเดียอยู่ แล้วหมายสิบสี่คล่องมากครับ แล้วแก้ไขมาได้ดีครับกิตอนันท์ ระวังด้วยครับระวังด้วยไม่มีอะไรครับถอยมาเลยครับถอยมาเลยให้ผู้ตัดสินตัดการครับ นักเตะทั้งสองทีมนักเตะทั้งสองทีม นักเตะทั้งสองทีมครับ ไม่มีปัญหานะครับถอยออกมาเลยทั้งคู่ครับถอยออกมาเลยทั้งสองทีมครับ จังหวะแถมจังหวะอะไรเราขอเน้นย้ำเลยครับขอร้องเลยครับ อย่า อย่ามีกันเลยครับให้หนักๆในเกมครับค่อยมาว่ากันอีกทีตอนจบเกมครับ ทั้งสองทีมครับ ฟังผู้ตัดสินกันครับผู้ตัดสินชี้แจงนิดนึงครับฟังนิดนึงครับ ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพี่ไม่อะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่อะไรเกิดขึ้นครับพี่ นักเตะทั้งสองทีมครับเล่นเลยครับเล่นเลย เรา เราจัดบอลครั้งนี้ เพื่อ สร้างมิตรสัมพันธ์ครับเพื่อมีแต่คนชอบเล่นกีฬานั้นแหละครับพี่เข้ามาในนี้ครับ ครับ จังหวะกระทบกระทั่งก็ขอโทษขอโพยกันนิดนึงครับเกมจะได้ไม่หนักครับ จังหวะปะทะมีอยู่แล้วครับในเกม แต่จังหวะ พอจบแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับได้มิตรภาพครับเนี่ยครับมิตรภาพครับน้ำใจนักกีฬาครับ มาว่ากันต่อครับตอนนี้เกียร์นัน นำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับเวลานี้สามนาทีสุดท้ายก่อนเวลาเจ็ดในครึ่งแรกแล้วโยกมาเจ้านี้หม่งทิ้งออกไปได้ครับ
ขาเดี๋ยวนี้ไม่อ้วนเหรอ
เป็นบอลทุ่ม กิจอานันท์ แล้วจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มเออนันต์อีกครั้งครับ กิจอนันต์หมายเลขสิบสี่โยกแม่นด้วยจังหวะนี้เก็บบอลได้ตรงมุมลงแล้วเปิดยัดกลับมาแล้วไปจัดการไม่โดนแต่บอลมาเข้าทางรวมเพื่อนรวมเพื่อนนะครับสายชนสายชนสายชนล็อกเข้าในไปสวยครับสายชนด้วยความเร็วมีความเร็วแล้วโดนเบรกครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกครับนี่แหละครับจังหวะปะทะกันแล้วก็ขอโทษขอโพยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับหนักในเกมครับ แต่ว่าจบมาเราก็ได้มิตรภาพครับ มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับของรวมเพื่อนเดียอยู่ ไหลสั้นๆแล้วไหลเก้ายิงลูกนี้โอ้โหยังเตะทิ้งออกข้างมาได้ครับ รบกวนเก็บบอลนิดนึงครับ ได้อะไรครับ เก็บเร็วนะครับเก็บเร็วๆหน่อย
รู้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 เขารู้เลย
แล้วจังหวะนี้ปั๊มบอลกันอยู่ โยกมาได้ครับเกียร์นั่น แล้วยังแก้ไขได้ แล้วจะให้เจ้านี้ แล้วผู้เสียไม่ว่าอะไรจ่ายลูกนี้ยังติดรวมเพื่อนรวมเพื่อนเอาแล้วจ่ายไม่ดีแต่ยังแก้ไขได้ครับรวมเพื่อนหมายเลขสิบรวมเพื่อนมาแล้ว ให้มาตรงกลางหมายเลขหก แล้วให้มาแล้วจ่าพีคสวยครับหมายเลขสี่จังหวะนี้โดนเข้าด้านหลังครับได้เป็นลูกฟรีคิกอีกครั้งครับรวมเพื่อนเดียอยู่เจ้าสายชนเดินดุ่มๆมาจับที่บอลแล้วตั้ง แล้วบอกถอยถอย ขอเองลูกนี้สายชน ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ยิงฟรีคิกได้ดีพอสมควรครับแต่ว่าไม่ดีพอสมควรมากกว่า แล้วเล็งมุมอยู่ครับลูกนี้แล้วแล้วแล้วยิงซ้ายไกลลูกนี้ปลดปลดแต่ยังได้ครับสายชนยังล็อกอยู่ออกไปทางซ้ายสายชนสายชนแล้วมาแล้วครับรวมเพื่อนรวมเพื่อนรถจิ้มนี้เข้าไปอย่างไรทุ่มครับรวมเพื่อน นาทีสุดท้ายครับก่อนทดระบาดเจ็บ ทุ่มมาสายชน แล้วให้มามุมทงสวยครับแล้วจิ้มมาจังหวะนี้ซ้ำแล้วแล้วโอ้สายชนไปทำบอลลั่นหน้ากรอบเขตโทษครับโอ้โอ้จังหวะนี้ด้านหลังระวังด้วย แล้วโอ้โหเป็นบอลทุ่มของเกนันเกนัน cavazi by สามครับ แล้ว ต้องรอเพื่อนครับโอ้ปล่อยให้เพื่อนทุ่มเลยครับเพราะเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรกสองนาทีครับ ทุ่มมาครับเกนันตั้งมาใหม่ที่หมายเลขแปด แล้วเป็นบอลของรวมเพื่อนหมายเลขเจ็ดให้มาทางซ้าย หมายเลขเก้าคึงอยู่ให้มาหมายเลขหกให้มาตรงกลางสวยครับหมายเลขเจ็ดออกไปทางขวาสวยมีจังหวะแล้วหมายเลขสิบเปิดกลับมาแล้วย้อนหลังไปหนึ่งแล้วกีนันมาแล้วครับไม่สนแล้วหมายเลขสี่หมายเลขสี่หาเพื่อนอยู่แล้วโยกมาแล้วครับแล้วไปชนกันเองครับแต่บอลกิ้งหลุนหลุนยังไม่ออกครับกีนันยังไม่ได้แล้วรวมเพื่อนเตะยาวออกมาเอาแล้วกีนันยังได้หมายเลขสองยิงลูกนี้บอลเลียนเลียนออกหลังไปครับโอ้โหเป็นลูกเตะของ รวมเพื่อนดีอายูครับ แล้วโยกมาจังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ออกไปทางขวาสวยครับ แล้วจะพลิกจังหวะนี้เบียดกันอยู่ แล้ว โอ้มีเหนียวกันล้มครับแล้ว รวมเพื่อนเดียอยู่นี่ผู้เล่นนี่บาดเจ็บด้วยครับดูเพื่อนนิดนึงครับรวมเพื่อน